พยัญชนะไทยวันนี้ที่จะรู้จักกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน มีลักษณะคล้ายๆกันเนาะแต่ก็มีส่วนที่ต่างกันเพื่อให้เราสังเกตว่าแต่ละตัวนั้นออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ตัวแรกก็คือตัวบอใบไม้ ตัวที่2คือตัวปอปลา และตัวสุดท้ายคือสบฤษีค่ะ พยัญชนะตัวแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักนะคะ ก็คือตัวบอใบไม้สำหรับบอใบไม้นี้ออกเสียงว่าบอ บอ บอ คำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงบอใบไม้ ที่เราน่าจะรู้จักกันเยอะมากที่สุดสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือคำว่าใบไม้ มาเริ่มอ่านพร้อมกันนะคะ บอใบไม้ บอใบไม้ บอบ้าน บอบ้าน บอบอล บอบอล วิธีการเขียนตัวบอใบไม้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เริ่มเขียนจากวนหัวก่อนนะคะ วนขึ้นไปแล้วก็ตรงลงมา ตรงไปข้างหน้า แล้วก็ตรงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วบอใบไม้ง่ายมากเลยลูก พยัญชนะตัวต่อมานะคะ คล้ายบอใบไม้มากเลย แต่หางของเขาด้านหลังจะยาวขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือตัวปอปลานะคะ ปอปลาเนี่ยนะเด็กๆ มันจะออกเสียงว่า ปอ ปอ คำที่ขึ้นต้นด้วยตัวปอปลา ขึ้นต้นด้วยเสียงปอปลานะคะ ก็มีหลายคำเหมือนกันเด็กๆค่ะ ตัวแรกค่ะ คำแรกเลย ปอปลา ปอปลา คำที่สองนะคะ ปอปู ปอปู และคำสุดท้ายค่ะ ปอประตู ปอประตู วิธีการเขียนตัวปอปลา ถ้าเด็กๆเขียนบอใบไม้ได้แล้ว เด็กๆเขียนตัวปอปลาง่ายมาก เขียนเหมือนบอใบไม้ทุกอย่างลูก แต่หางยาวขึ้นไปนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วนหัว ลงมาตรงๆ ไปข้างหน้าลากไปข้างหน้าตรงๆ แล้วก็ขึ้นไปยาวๆ ให้เลยหัวขึ้นไปอีกนะคะ พยัญชนะตัวสุดท้ายค่ะ มันก็คือสอฤษีนะคะ บางคนก็เรียกว่าสอบอฤษีนะลูก ตัวสอฤษีเนี่ยก็ออกเสียงว่าสอ สอ คำที่มีตัวสอฤษีอยู่ในคำนะคะ ก็คือคำว่าฤาษี ฤาษี คำว่า รักษา เห็นไหมคะ คุณหมอกำลังรักษาคนไข้อยู่นะคะ รักษา แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่า เศรษฐี เศรษฐี วิธีการเขียนสอฤาษีนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนบอใบไม้ได้ก็จะเขียนสอฤาษีได้นะคะ วนหัว ตรงลงมา ตรงไปด้านหน้า ตรงขึ้นไป แล้วก็มี ลูกอยู่ตรงกลางตัวสอฤาษีนะคะ ก็เขียนเป็นหัวลูก แล้วก็โค้งผ่านเส้นหลังไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะสอฤาษี